สวัสดีครับ พบกับรายการ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำ รายการที่จะพาทุกคนนะครับ มาจุดประกายไอเดียด้วยนวัตกรรมใหม่ๆ ที่อยู่รอบตัวครับ พลังงานธรรมชาติอย่างแสงแดดและก็ลมเนี่ยนะครับ เป็นพลังงานสะอาดที่มีอยู่มากมายรอบตัวเราเลยนะครับ ที่เราพยายามที่จะกักเก็บเอาไว้ใช้ทดแทนพลังงานที่สร้างมลภาวะอย่างเชื้อเพลิงฟอสซิล แต่ปัญหาก็คือพลังงานธรรมชาติเหล่านี้นะครับ มันเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับ บางครั้งเนี่ยก็มีบางครั้งก็หาไม่ได้ Molten Salt Energy Storage จากประเทศออสเตรเลียนะครับ เป็นเทคโนโลยีการเก็บพลังงานด้วยเกลือหลอมเหลว ที่เป็นเหมือนกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่สามารถที่จะใช้กักเก็บพลังงานไว้ใช้ยามค่ำคืน ตอนที่ไม่มีแสงแดดและก็ลมครับ โดยการเก็บความร้อนจะเกิดขึ้นเมื่อมีการผลิตพลังงานส่วนเกิน เช่น ในช่วงกลางวันที่มีแสงแดดจัด พลังงานความร้อนจะถูกนำไปกักเก็บในเกลือหลอมเหลวชนิดพิเศษ ซึ่งมีจุดหลอมเหลวต่ำในถังเก็บเกลือที่ทนต่ออุณหภูมิและความดันสูง เกลือที่มีสถานะเป็นของเหลวนี้จะเก็บพลังงานความร้อนไว้ในตัวเองได้ถึง ห้าร้อยสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส แล้วเมื่อถึงเวลาที่ต้องการใช้พลังงาน เช่น ในช่วงกลางคืน หรือช่วงที่มีเมฆมาก ปั๊มจะสูบฉีดเกลือหลอมเหลวร้อนไปที่เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อน แล้วปล่อยพลังงานความร้อนออกมา ก่อนที่จะค่อยๆเย็นตัวลงที่ราว สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสตามเดิม พลังงานความร้อนนี้จะถูกนำไปใช้ในการผลิตไอน้ำหมุนกังหันเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งเกลือหลอมเหลวนี้มีประสิทธิภาพที่ดีในการเก็บและปล่อยพลังงาน มีความเสถียรทางเคมีสูง สามารถใช้ร่วมกับแหล่งพลังงานหมุนเวียนประเภทต่างๆได้ มีอายุการใช้งานยาวนานหลายสิบปี และยังสามารถเก็บพลังงานได้ยาวนาน สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง นอกจากเทคโนโลยีเกลือหลอมเหลวนี้ครับจะช่วยภาคอุตสาหกรรมในการลดการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิล แล้วก็เพิ่มสัดส่วนการใช้พลังงานหมุนเวียนแล้วนะครับ ยังช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกและรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ซึ่งนักวิจัยไทยเองนะครับก็ได้พัฒนานวัตกรรมแบตเตอรี่ดินเหนียวที่ตอบโจทย์การใช้เป็นแหล่งกักเก็บพลังงานที่ยั่งยืนเช่นกันครับ เอส ซี จี ร่วมกับ Rondo Energy นำดินเหนียวมาพัฒนาเพื่อกักเก็บความร้อนจากพลังงานแสงอาทิตย์ในรูปแบบของอิฐทนไฟ ด้วยการฝังลวดเหล็กไว้ภายในอิฐดินเหนียวเพื่อสร้างและเหนี่ยวนำความร้อน เมื่อต้องการใช้งานพลังงานความร้อน ระบบจะปล่อยลมเข้าไปเพื่อให้แบตเตอรี่ดินเหนียวปล่อยความร้อนออกมา ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในการควบคุมระดับความร้อน แล้วเปลี่ยนความร้อนเป็นพลังงานไฟฟ้า ก่อนส่งต่อไปยังอุปกรณ์ที่ต้องการใช้งาน โดยแบตเตอรี่ดินเหนียวหนึ่งก้อน สามารถกักเก็บพลังงานได้เทียบเท่ากับแบตเตอรี่ของรถยนต์ไฟฟ้าบางรุ่น และในคลังกักเก็บพลังงาน หนึ่ง จุดใช้อิฐดินเหนียวประมาณ สามพัน ชิ้น และสามารถทำให้อากาศในระบบมีอุณหภูมิสูงถึงกว่า หนึ่งพัน องศาเซลเซียสเลยทีเดียวทำให้สามารถนำไปใช้ในกระบวนการอุตสาหกรรมต่างๆได้ โดยการควบคุมดูแลของวิศวกรพลังงาน วิศวกรไฟฟ้า วิศวกรเครื่องกล และผู้พัฒนาวัสดุพลังงานรุ่นใหม่ครับ นวัตกรรมในวันนี้นะครับเป็นก้าวสำคัญในการแก้ปัญหาความไม่เสถียรของพลังงานหมุนเวียน ที่เป็นอุปสรรคในการเปลี่ยนผ่านไปใช้พลังงานสะอาดเต็มรูปแบบอย่างดีนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีอยู่ในธรรมชาติอีกด้วย แล้วนอกจากเกลือแล้วก็ดินเหนียวเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าจะมีทรัพยากรจากธรรมชาติอะไรอีก ที่สามารถนำมาใช้กักเก็บพลังงานได้ มาลองต่อยอดความคิดกันนะครับ เพราะนวัตกรรมใหม่ๆ อาจจะเกิดขึ้นได้จากไอเดียของคุณครับ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้ากับ Inno Hack ถอดรหัสไอเดียล้ำวันนี้ สวัสดีครับ